ตังค์มีอยู่นะค่าแบบ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แจ็คกี้ดัมซิ่งกระบะ ชัน กระบะซิ่ง Channel ครับ วันนี้มาเยี่ยม พี่ๆครับแอบมาเยี่ยมดู
ยาง B19
สุขสบายดี
มา
ย้ายร้านใหม่
ร้านใหม่นี่อาหารอุดมสมบูรณ์โอ้โหพริก สุดยอด
เดี๋ยวจะต้องรีบไปทำงานแล้วเนี่ย
<laughs> ใครอยู่ปลวกแดงจัดการเลยใครอยากเปลี่ยนยางมือสองมือหนึ่งแม็กใหม่ ใช้บริการ จุดพิกัด
แจ็ค แจ็คกี้ไปกินข้าวกันแล้ว
เดี๋ยวพาไปอยู่ตรง
กินข้าวจะไปทำงาน
เข้ากลับนะ
ตีนสะพานฟอร์ดครับ
มาทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าเลย
เดี๋ยวจะพาไปกินข้าว โอเค เนี่ย ใครอยากได้ยางใหม่อ่ะ สวยๆรอติดต่อผู้หญิงคนนี้แอดมินคนนี้ได้ แล้วถ้าเจอพี่คนนี้ก็ ใช้บริการ พี่คนนี้ดีๆหล่อ
ที่สุดในปลวกแดงแล้วเนี่ย
ถูกเลย
ยางมอไซค์อ่ะ
อยู่ที่สุดในปลวกแดงครับ
บางทีจะเจอพี่คนนี้หรือพี่คนนี้ติดต่อพี่คนนี้ก็ได้ ได้ทั้งสองคนเพราะว่าพี่เขาทำงานเดี๋ยวพี่เขาทำงานแล้วเนี่ย
เฮ้ยไป
ไปครับ ว่างๆมาใหม่ครับ
โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ